มันก็รู้เองอ่ะไปกดเลย
ใช่เรารู้เอง
น่าเกลียดหน้าโง่ ไม่สวย
อันนี้คืออะไรตาโกเหรอ เออ สวยงามสง่ามแท้ล่อแร่ตาใจครับ
เอิมไอพลมึงรู้ป่าวว่ามึงน่าจะได้ต่างจากพวกนะถ้ากูฟังเนี่ยไอ้เหี้ยกูรู้เลยไอ้สัตว์
โอเคดูละเอาไกลออกละ ต้องพูดหรอก ไอเนี้ยไอสิ่งเนี้ยไอเอ็มไก่พลชอบมากอ่ะ
<laughs> ไม่มีใครคิดหรอกว่ามันให้สายลับคนแรกไอ้เหี้ย
แต่คนคิดไม่ถึงไงพลไอ้เหี้ย
กูก็คิดไม่ถึงเป็นกูก็คิดไม่ถึง
<laughs> กูคิดไม่ถึงจริงๆไอ้เหี้ย
เออครั้งแรกกู ครั้งแรกกูนึกว่ากูได้ต่างจากพวกไอ้เหี้ย
กดตีควายเนม
อืม เอิมของผมเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
สามารถพกพาไป ได้หลายที่เหมือนกัน
ใช้ไฟฟ้า
ฮ่าไอเนมกูรู้แล้วมึงอ่ะ เออมี CPU ตั้งโต๊ะได้ครับวัยรุ่น
เหี้ย
พาได้
ไอ้เหี้ยรอบแรกไม่ผ่านสักรอบเลยสัตว์โอ้ยไอ้เหี้ยใบมาทุกคนรู้หมดเลย
ของตั้งโต๊ะไอ้สัตว์
คอมพิวเตอร์บ้านพ่อมึงพกพาได้เหรอไอ้น้อง
เฮ้ยเหี้ย
หัวอ๋อสิ่งนี้มันมีเปลือกสีเขียว
กลม
ต้นมันมีหนาม
เป็นผลไม้ ต้องมีหนาม
ฮะตาผมเหรอเออ เออน้ำสีขาว
เอออันนี้มั่วกูมึงเหมือนไส้กูเลยครับเนี่ย
โอ้โหส้มโอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้ว
อะไร
ต้องมีหนามกูงงอยู่เอ้ยส้มโอมีหนามว่าก็คิดอยู่เลย
ส้มโอมีหนามส้มโอ
มีเหรอวะ
ส้มโอมีหนาม
มีหนาม
ไอ้เหี้ยแต่ไอ้เหี้ยสุดท้ายมันก็โดน ไอ้เหี้ย
ว่าเหรอมันที่อะไรวะน้ำสีขาว
เฮีย น้ำสีขาวน้ำส้มโอเขาไม่ทำกันเลยน้องเมาหรือเปล่า
<laughs>
เอ่อร้านค้าทั่วไปมีขายนะส่วนใหญ่
ฝาเป็นสีเขียว
หมุนหมุน
ใช้สำหรับทาตอนปวดเมื่อยร่างกายหรือไม่ก็โดนอะไรต่อย
กูรู้เลยใครไอ้สัตว์ อ้าว ไอ้ยคุณเอ็มไอ้สิ่งที่เราใช้อยู่มันสีเขียววะคุณเอ็มกูลืมว่ะ
ที่อะไรวะงงแล้วเนี่ย แล้วคุณออมไม่ไหวต่อเหรอครับ
คุณออมคุณได้เหมือนผมใช่ไหม ถ้าคุณได้เหมือนผมคุณก็รู้แล้วนะว่าของผมก็ว่าไม่ใช่สีเขียวเหมือนกัน
แล้วก็เพจ
คือไอ
แล้วได้
ยาหมอง
โฟนมัน
กูสงสัยเนี่ยแต่ทำไมพวกมึงไม่โหวตพวกกันพวกยังงงอยู่เลย
ไม่ไอโฟนมันบอกหมุนหมุนไงคือมันหมุนหมุนนะเออแต่ไอ
อ๋อมันหมุน หมุนเออก็ยา
ยา
สัตว์
มอนหมุน <laughs> ยามอนหมุน
หมอกเขาก็หมุนรอบไปนี่ไง
ไม่แต่ยาหม่องยาหม่องมันมีแบบนี้ด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรนะฝาเขียวๆเหมือนไอเนมอะที่มันจิ้มจิ้มจิ้มแล้วที่ไอออ
ไม่ใช้ไม่ใช้
กูแทบไม่เคยใช้เลยอ่ะ
เออมีน้
มีอยู่บนโลกนี้
เออ ไงดีวะไอสัตว์ มีอยู่ในเนื้อร้องของคาราบาว
ธรรมชาติ
ใครวะไอ้ญี่ปุ่นนะ ก็ไอ้ญี่ปุ่น
เอ้า
เอ้ย
กูเป็นเหรอ นี่กูเป็นเหรอ
เอ้ย เออ
กูว่าแล้วไอ้
กูก็นึกว่าไอโฟนเป็นมันบอกธรรมชาติ
กูว่าแล้วไอ้เคียออมรู้แน่
กูรู้ไงเพราะพามามีเพลงเนี่ยทะเลใจไง
กูว่าแล้วไอ้เคียออมรู้แน่ เออ ยืดได้
จะบอกว่าไอ้เชี่ยเนมเป็นแค่นั้นแหละ ยางยืด
กูก็ว่างั้นว่ะเพื่อน
โอเคจัดเลย
อ้าวใครเป็นล่ะทีนี้เป็นตัวละคร
เฮ้ยคุณเอ็มมึงเป็นตัวละครเหมือนกูกูรู้เลยไอ้พลไอ้สัตว์
กูก็ตัวละคร
<laughs> ไอ้ยี่ก็ถูกด้วยเอ้าไอ้ยี่ก็ถูกด้วย เอ้าไอ้ยี่ก็ถูกด้วยเอ้าไอ้ยี่ก็ถูกด้วยไอ้ยี่เอ้า เอ้า
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่แล้วไอ้ยี่เนี่ยมันเดาถูกไอ้ยี่ยางยืดอะไอ้ยี่มันลูฟี่เนี่ยคน
คนแม่งมั่วไอ้คน
ไอ้นี่มันพูดได้ไม่ใช่เหรอ
กูบอกว่ายืด
ไอ้มันพูดอย่างนี้
หมอยางยืด
ได้ยืดได้
อ้าว
ยืดได้
น้อง
กู
ไอ้เหี้ย
มึงรู้ไหมเสียงที่กูได้ยินออกมาคืออะไรกูได้ยินเสียงว่าได้
ถ้าเสียงมันตัดไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
<laughs> มึงต้องโทษไมค์มึงนะเพื่อน สุภาพ
คำที่พวกเอ่อพวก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 ผู้คนเนี่ยเขียนผิดกันบ่อยนะ
อืม เป็นคำที่โดนเราเรียนบ่อยสุดในพวกโซเชียล
สัตว์เหี้ยอะไรเลย มันก็เป็นสิ่งที่ เขียนผิดบ่อยแหละในพวกไลฟ์สดเงี้ย
อ้าวไอ้สัตว์ สตรีมักจะ สับสนกันบ่อย
คุณเอ็มผมว่านะไอคนชักจูงเนี่ยกูว่าน่าจะเป็นว่ะคำกูเหมือนมึงอะคุณเอ็มไหมเนี่ยคอควายอะ
กูก็คอควาย กูคอควายเพื่อน สระอะไม่มีสระด้านบน
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้า ไอ้เหี้ยไม่มึงไม่มีสองคนแล้วมึงไม่โหวตกูกันวะเอาไอ้เหี้ยมึงโหวตกันเทียงเฉยเลยสัตว์
กูไม่มีสระคุณพ่อแต่กูมีวรรณยุกต์
นี่กูเป็นอีกแล้วอ่ะนี่กูไม่รู้ตัวอีกแล้วอ่ะ บำรุง
กู บำรุงหน้า มีขาย ในห้างดังกูเคยเจอ
มีชื่อนี้อยู่ในสตู SPD
ฮะ เทมเดอ เท่ากันนะ
คืออะไรครับเนี่ยมึงไม่เคยดู SPD กันเลยน้อง
ห้ามห้ามห้าม ผมก็เคยดูครับน้อง
เออกูจะไปต่อดีวะเนี่ยแต่กูบอกนะกูไม่เคยดู APD ไงกูไม่รู้ไอ้เหี้ย
โอเคโอเคไม่เคยดูแหละ แล้วแต่มึงเลย มันสามารถ มันมีหลายประเภท สามารถทาขาทาหน้าทา
เหนื่อยไหมเหี้ยเฮ้ยคุยใช้สมอง ของกูเนี่ย
<laughs>
พอ ทาแล้วเนี่ยจะบำรุงผิวสามารถเป็น กันแดดก็ได้ เพื่อบำรุงผิวก็ได้
ชิบหายละชิบหายละกูโดนแน่เลย เฮ้ยเท่ากันวะ เฮ้ย <laughs> ใจเย็นฮะแม่ผมก็ไปคนแรกเลยเนี่ยแล้วไอ้ที่ผมไปก็เหมือนพวกคุณด้วย
แล้วทำไมคุณไม่ใบ้ล่ะใบ้ต่อล่ะครับ
ไอออมเชื่อกู
กูโดนแล้วไอ้เหี้ยกูโดนแล้ว <laughs> ที่ผมไม่ใบ้อะมันไม่มีจะอะไรต่อแล้วทุกคนก็รู้หมดแล้วอะ spy มันก็รู้หมดแล้วอะตอนเนี้ยเราแค่นั่งสุ่มอะว่าใครเป็น spy
ของกูบางทีมันก็เป็นสีขาวๆหรืออาจจะเป็นสีชมพู
ชมพูอะ
เฮ้ย เฮ้ย
สีชมพูมันเป็นสีชมพูได้ด้วยเหรอวะ
<laughs>
อันที่ผมเห็นทั่วไปอ่ะเป็นสีขาว
อ้าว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 
แค่ทาตัว
ยังไงครับนี่ยังไงครับนี่
เชื่อใจกูสักครั้งได้ไหมล่ะ ไอเนม
กูบอกแล้วพวกมึงไม่รู้จักผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าสกินแคร์กันเหรอวะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยระบบมันสกอร์เท่ากันสามสี่รอบไปไอ้เหี้ย
มันอ้าง ไอออมมันอ้างมันรู้จัก
ใส่ได้
APD มันเคยดูอยู่มันอ้าง
กูไม่เคยดูไอ้เหี้ยกูไม่เคย
นั่นแหละ
กูก็พิมพ์อยู่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เกมเนี่ยมึงเล่นอะคือมึงแค่ระบบความเชื่อใจมึงแค่ระบบความถูกต้องอะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์หมดแต่ละทีไอ้เหี้ยโคตรตีนอะไอ้เหี้ย
แดกแล้วก็ปี้กระเป๋าไอ้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเป็น ทำมาจาก ใบต้นอ่อนของพืช
บอกว่าน้ำชาเนี่ยไม่สามารถทำให้กระปรี้กระเป๋าได้นะเพื่อน
กูไม่รู้ว่ามึงแดกชาเหี้ยมาชาแช่เยี่ยววะเนี่ยไอ้สัตว์คึกคักเลยไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยไอ้สัตว์ บ้ามาได้ก็พี่กระเป๋ากูก็คิดแรกไอ้เหี้ย
กูขำกลางเลยค่ะ
กูนึกว่ากูเป็นแล้วไอ้สัส
เอ๊ะ
มันอยู่บนที่นอนกู
เนบอกว่าอยู่บนที่นอน ของกู อยู่ข้างๆ
ของกูอยู่ข้างๆเหมือนกัน แล้วก็อยู่บนที่นอนเหมือนกัน
เออกูก็อยู่ข้างๆแหละทุกคนนั่งอยู่บนเตียงนอนหมดแล้วแหละไอ้เหี้ยไอ้สิ่งของเหี้ยเนี่ย
ไอ้ออมใบแปลกๆนะเราอ่ะ เออ ของกูอันนี้แล้วคืออยู่บนที่นอนอยู่ข้างๆเป็น item ที่ ไม่สามารถขาดไปได้
ผมว่าคุณเอ็มนะเราได้ของเหมือนกันว่ะ มันเอาบางทีก็เอาไปนอนได้นะคุณเอ็มนะมันยาวด้วย ไอ้เหี้ยเอ้าเฮ้ยเอ้า เอ้า เอ้าไอ้เหี้ย
คือที่อะไรไม่ใช่เอ็ม คือ ก็เหมือนเอ็ม ถ้ากูขาดสิ่งนี้ไปหรือไม่ได้กอดอ่ะ ก็นอนไม่ค่อย
ของกูลักษณะยาวอยู่ข้างๆใช่ ใช่แค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วเอ็มอยู่ฝั่งเดียวกันแล้วพวกมึงก็โหวตเอ็มกันสตีนว่ะ ไอ้เหี้ย เออ มันก็อยู่ข้างๆอ่ะยาวๆบางทีกูใช้สองอันเลยนอนข้างๆไอ้เหี้ยมันดูใหญ่ <laughs> ไอ้เหี้ย
ใครวะ
หมอนอิงเออ
หมอนอิงคืออะไรวะหมอนอิง
กูก็ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยแต่เอ้าไอ้เหี้ยหมออีคือเหี้ยเอาไม่ใช่หมอนข้างเหรอเอ้าไอ้เหี้ยแล้วกูไม่เป็นหมอนข้างแล้วเสือกเป็นหมอนข้างด้วยเอ้าไอ้เหี้ยกูชนะเฉย
โอ้โหไอ้เหี้ยเนมอธิบายอย่างเหี้ยมากไม่มีกอดกูนึกว่าตุ๊กตา